สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fantech Thailand วันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือการ unbox และก็ REVIW เจ้า KEYBOARD GAMING MK914 Atom Pro 96 ตัวนี้ และนี่คือกล่องของ Fantech MK914 อย่างที่เห็นเลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีภาพของตัว KEYBOARD รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวข้อมูลของ KEYBOARD สเปคต่างๆ รายละเอียดของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเจ้า KEYBOARD Fantech MK914 Atom Pro 96 แล้วก็มีที่ดึง Keycap และที่ดึงสวิตช์ต่อมาเป็น USB C ที่แถมมาให้ด้วยเอาไปใช้ชาร์จได้ ต่อมาคือคู่มือการใช้งาน แล้วก็สติกเกอร์ Fantech แถมมาให้ด้วย นี่นะครับ KEYBOARD หน้าตาก็ประมาณนี้พอเราแกะออกมานี่ ปึ๊บ ครบแล้วครับของทั้งหมดภายในกล่องเรามาดูที่ตัว KEYBOARD กันก่อนเลย นี่คือหน้าตาของเจ้า MK914 ตัวนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ดูเรียบหรูและมีสไตล์ วัสดุที่ใช้เนี่ยทำให้ดูแข็งแรงและทนทานมากๆเลย เจ้าตัวนี้ยังเป็น Mechanical Keyboard ที่สามารถ Hot Swap ได้แบบ 5 pin กับแบตเตอรี่ 2,000 แอมป์ถ้าเกิดเราใช้งานแบบปิดไฟเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 260 ชั่วโมงเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 96 คีย์ก็คือจะมีปุ่ม numpad หรือว่าปุ่มตัวเลขด้วย เชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบคือบลูทูธ 5.0 สาย USB-C Wireless 2.4 GHz ระยะการใช้งานแบบไร้สายเนี่ยสามารถรับสัญญาณได้ไกลถึง 10 เมตร
ส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็ดูในรูปนี้ได้เลยนะครับ
แถมยังมีเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถให้ตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วย ที่สำคัญตัวนี้ปรับไฟ RGB ได้ทั้งหมด 22 โหมด นอกจากนี้จะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกนะครับ เช่น Full Key Anti Ghosting ทำให้เราเนี่ยสามารถกดปุ่มพร้อมกันได้หลาย ๆ ปุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ปุ่มปรับเสียงที่สามารถใช้งานได้สะดวกมาก ๆ
ปุ่มนี้ยังสามารถเปลี่ยนโหมดระหว่าง Mac กับ Windows ได้ด้วย
แล้วก็ยังมีตัวช่วยลดเสียงจากการกดปุ่ม เวลาเรากดปุ่มเนี่ยเสียงก็จะนุ่มนวลแล้วก็เบาสบายมากขึ้น จากฟังก์ชันที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเจ้า KEYBOARD MK914 MK914 ตัวนี้เหมาะสมกับการเล่นเกมและใช้งานทั่วๆไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกัน เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Fantech MK914 ตัวนี้ไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วลองไปดูในเกม Valorant กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง พอเราได้ลองเข้ามาเล่นในเกมเรารู้สึกว่าตอบสนองต่อการใช้งานได้ดีมากๆ เวลาเล่นเกมที่ต้องใช้ movement หรือการกดปุ่มที่รวดเร็วเนี่ยด้วยฟังก์ชันต่างๆ ทั้ง anti ghost ทั้งการตอบสนองที่รวดเร็วเนี่ยทำให้เล่นเกมได้ไหลลื่นแล้วก็ไม่มีติดขัด ด้วยความที่เจ้า KEYBOARD ตัวนี้เนี่ยมีไฟ RGB มันช่วยเพิ่มอรรถรสและก็บรรยากาศในการเล่นเกมของเรา พอมาในเรื่องของการพิมพ์เอกสาร หรือว่าการพิมพ์ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันตอบสนองรวดเร็วไม่มีการติดขัดระหว่างการพิมพ์เลยด้วยฟังก์ชันของมันทำให้เราพิมพ์งานได้ไหลลื่น แล้วก็สนุกไปกับการทำงานมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราไปดูที่การตั้งค่าโปรแกรมเสริมกันบ้าง เพราะว่าเจ้า MK914 ตัวนี้มาพร้อมโปรแกรมเสริมที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆ ได้ง่ายดายมากๆ
ในส่วนของการตั้งค่ามาโครพอเราเข้ามาที่หน้ามาโครแล้วเนี่ยให้เรากดบวกตรงนี้ จากนั้นกด Record แล้วกดมาโครเราได้เลย เสร็จแล้วให้เรากด Stop ไปที่หน้า Device จิ้มปุ่มที่เราจะลงมาโครจิ้มที่ Key Set เลือกมาโครแล้วก็เลือกชื่อมาโครของเราได้เลยครับ แนะนำให้ตั้งไว้ตรง FN key เพื่อที่เวลาพิมพ์ปกติเนี่ยมาโครจะได้ไม่มากวนการใช้งาน ในส่วนของไฟให้เรามาดูที่ Music จิ้มปุ่มที่เราตั้งค่าไฟนะ มาปรับโหมดตรง Visualizer Mode และ Background Mode แล้วก็เลือกสีไฟได้เลย ในส่วนของ Knob เนี่ยเราสามารถตั้งค่ามันได้หลากหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดเพลงหรือเปิดปิดไฟ ปรับได้ทั้งตัวหมุนและตัวกดเลย
ต้องบอกว่าโปรแกรมนี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและการใช้งานให้กับคนที่ใช้เจ้า Fantech MK914 ตัวนี้ สรุปแล้วนะครับ Fantech MK914 Atom Pro 96 ตัวนี้เป็น KEYBOARD ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อและการใช้งานฟังก์ชันที่หลากหลาย ตอบโจทย์มากๆ โดยเจ้า MK914 มี 2 สีด้วยกันก็คือสี Saturn และสี Mercury ถ้าใครกำลังมองหา KEYBOARD GAMING ที่ครบเครื่องและคุ้มค่าแนะนำว่าให้ลองใช้เจ้าตัวนี้ดู ถ้าใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Fantech Thailand กันเอาไว้ด้วย เพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่พลาดการ REVIEW อุปกรณ์ใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ